สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับสรุปของ ด้านแนวข้อสอบของครูเกษตรนะคะ เกี่ยวกับพืชทั้งหมดที่ครูแดงได้พูดเนื้อหาไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาสรุปย่อๆให้เข้าใจนะคะ แล้วก็ ถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราสามารถแตก ข้อมูลของเราในหัวข้อหลักไปเป็นหัวข้อย่อยเนี่ยได้แล้วเราก็สามารถที่จะทำข้อสอบได้นะคะ บางคนก็ไม่เข้าใจ ว่าเฮ้ยข้อสอบมันเยอะ นะคะ ไม่รู้จะสรุปยังไง ทีนี้ครูแดงก็จะมาช่วยในการสรุปให้ฟังนะคะ ให้ให้เข้าใจอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของแมลงที่เข้าทำลายพืชทำให้เกิดความเสียหายนะคะ โดยที่อันที่หนึ่งนะคะ เราจะมาแบ่งชนิดประเภทของแมลง ซึ่งประเภทของแมลงที่เข้าทำลายลักษณะ เข้าการเข้าทำลายของพืชนะคะ เรามาดูตรงของปากมันนะคะ ลักษณะที่หนึ่งที่เคยออกข้อสอบก็จะเป็น แมลงที่เข้าไปกัดกินส่วนของพืชนะคะ ใช้ปากในการกัดกิน อันที่สองคือแมลงที่ใช้ปากในการดูด ใช้ปากดูดน้ำเลี้ยงพืชนะคะ อันที่สามคือแมลงเจาะวางไข่ในพืชนะคะ ทีนี้เราก็มาดูพัฒนาการของแมลงมีอะไรบ้างนะคะ มาพัฒนาการของแมลงก็จะมี หนึ่งคือ metamorphosis นะคะ หรือ gradual metamorphosis สอง incomplete metamorphosis นะคะ สามคือ complete metamorphosis นะคะ มันมีอะไรบ้างเรามาดูการพัฒนาการของแมลงก่อนนะคะ ก่อนที่จะรู้ เรื่องของแมลงเนี่ยว่าแมลงเข้าไปทำลายพืชอย่างไร เราก็จะต้องมาดู ลักษณะของแมลงทั่วแมลง วงจรชีวิตของวันว่าเป็นลักษณะอย่างไรเพื่อที่เราจะ ได้เข้าไปทำลายมันได้ถูกนะคะ การพัฒนาแมลงเนี่ยนะคะ อันที่หนึ่งอย่างเช่นอันที่หนึ่งคือจะเป็นการพัฒนาที่แบบ เหมือนแม่ทุกประการนะคะ อันนี้นะคะ เขาเรียกว่า เหมือนแม่ทุกประการคือเรียกว่า metamorphosis นะคะ นะคะ โดยที่ตัวอ่อนเนี่ยเมื่อ ออกมาจะเหมือนแม่ทุกประการ เช่นพวก แมลงตัวสองง่าม ตัวสามง่าม แมลงหาง หางหนีบนะคะ จากไข่ก็จะเป็นลาว่าคืออตัวหนอนนะคะ แล้วก็มาเป็นตัวเต็มวัยนะคะ ลาว่านะคะ ลาว่าคือ ตัวหนอนนะคะ ถ้าเป็นแมลงนะ นะคะ แล้วก็เป็นตัวเต็มวัยนะคะ ก็เช่นตัวสองง่ามสองง่ามสามง่ามแมลงหางหนีบนะคะ แล้วก็เป็นพวกสัตว์เลื้อยคลานนะคะ สัตว์เลื้อยคลาน พวกสัตว์ปีก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นพวก ametamorphosis นะคะ อะแปลว่าไม่นะคะ คือ เอ่อ มันจะมีลักษณะที่เหมือนแม่ทุกประการ จำง่ายๆแค่นั้นนะ ametamorphosis นะคะ ก็คืออย่างเช่นไก่พวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ย ก็คือ เอ่อ เป็นไข่เสร็จแล้วพอออกมาลูกออกมาตัวเล็กๆเนี่ย มันก็จะเหมือนแม่ จนไปข้างโตก็เหมือน คือแบบตัวเล็กกับตัวเต็มวัยเหมือนกันทุกประการ เขาเรียกว่า ametamorphosis อันที่สองคือ ส่วนมากแล้วแมลงจะเป็นอย่างนี้ค่ะนะคะ คือ เอ่อ in incomplete metamorphosis นะคะ complete ว่าเสร็จสมบูรณ์ แต่ in แปลว่าไม่นะคะ พอปวดแปลรวมกันก็คือมันไม่ มันไม่สมบูรณ์ในการ วงจร life life ชีวิตของ life cycle ของมัน ไม่สมบูรณ์ยังไงนะคะ คือมันจะ มันจะเป็นไข่นะคะ ไข่เสร็จแล้วไข่ egg ไข่ nymph คือตัวอ่อนนะคะ ภาษาอังกฤษคือตัวอ่อนนะคะ nymph คือ nymph นะคะ อ่านว่า nymph คือตัวอ่อน แล้วก็เป็น adult adult คือตัวเต็มวัย อย่างเช่นอะไร พวกแมลง พวกแมลงปอ พวกขีปะขาว พวกตั๊กแตนเนี่ยนะคะ พอออกไข่เสร็จแล้วก็มาเป็นตัวอ่อน ตัวอ่อน มันจะไม่ลักษณะไม่เหมือนแม่แล้วนะคะ ไข่เป็นตัวอ่อนเนี่ยนะคะ ลักษณะมันก็จะเป็นอีกตัวอ่อน คือตัวตัวอ่อนซึ่งไม่มีปีกนะคะ พอจะลงมาแม่เป็นตัวแม่ตัวเต็มวัยก็จะมีตัวปีก ตัวปีกมีปีกคลุมทั้งตัวนะคะ เป็น adult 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 คือตัวเต็มวัยนะคะ นะคะ adult อ่า อันนี้คือ incomplete แปลว่ามันไม่สมบูรณ์ในวงจรชีวิต วงจรของชีวิตของแมลง โดยปกติแล้ววงจรชีวิตของแมลงจะมี อ่า อยู่สี่ขั้นตอนใช่ไหมคะ พอเป็นไข่แล้วเป็นตัวหนอนนะคะ ตัวหนอนก็เป็นตัวดักแด้ ตัวดักแด้แล้วก็เป็นตัวเต็มวัยนะคะ วงจรชีวิตเนี่ยเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ หรือถ้าเป็นวงกลมก็จะเป็น เอกใช่ไหม เดี๋ยว สีมันไม่ค่อยนั่นนะ เอกก็คือไข่ใช่ไหมคะ เอกไข่ ไข่เสร็จแล้วเป็นอะไร ใส่แล้วเป็นลาวา ลาวาก็คือตัวหนอนนะคะ ลาวาแล้วพูผ้า พูผ้าคืออะไร พูผ้าก็คือ อ่า ดักแด้นะคะ ดักแด้ก็คือตัวเต็มวัย adult นะคะ adult คือตัวเต็มวัย อือฮึ ถ้าเป็นวงกลมก็จะเป็น นี่เขาเรียกว่า life cycle นะคะ Life cycle insect นะคะ Life cycle ก็วงจรชีวิตนะคะนะคะ มีไข่ไข่ ตัวหนอน larva pupa pupa ก็คือ ดักแด้ pupa นะคะแล้วตัวเต็มวัย ตัวแก่นะคะ อันนี้เขาเรียก complete complete ว่าสมบูรณ์ complete metamorphosis คือเอ่อเป็นวงจรชีวิตสมบูรณ์ของแมลงจะมีตัวหนอนไข่ ไอ้ไข่ตัวหนอนดักแด้ตัวเต็มวัยมีสี่นะคะ เคยถามข้อสอบเคยถามว่า ระยะไหนของแมลงที่ ที่ทำเกิดความเสียหายกับพืชมากที่สุดนะคะ คำตอบคือตัวหนอนก็คือมันจะ เขาถ้าถ้าคำถามแบบนี้คือเขาจะ ถามเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม กอเอขอ larva คอ pupa งอตัวเต็ม adult เงี้ยคำตอบคือ larva นะคะ larva larva move อ่ะตอนนี้เขาวิธีการจำนะที่มัน larva ตัวหนอน move กันขึ้น larva move ที่มันที่มันส่งอาหารนั่นแหละนะคะ มาจาก larva แปลว่ามามาจากตัวหนอนนะคะ